สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินแบ่งขายนะคะ เราอยู่กันที่ซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีค่ะ รังสิตคลอง 8 ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงที่ตุ๊กพามาอัปเดตวันนี้นะคะ แปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้คือแปลง B1 นะคะ เนื้อที่ 48.8 ตารางวานะคะ แปลงนี้ราคาตารางวาละ 14,900 บาทนะคะ นี่คือแปลงที่ว่างนะคะ แปลง B1 B2 นะคะ แล้วก็ B4 ค่ะ B2 นี่ก็เนื้อที่เท่ากันเลยค่ะ 48.8 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 14,700 บาทนะคะ ส่วนแปลงด้านในนั้นนะคะ แปลง B4 นะคะ เนื้อที่ 48.8 ตารางวา ราคาตารางวาละ 14,500 บาทค่ะ มาอัปเดตบรรยากาศพร้อมๆกันกับตุ๊กเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แต่ละแปลงขนาดพื้นที่เท่ากันเลยนะคะ 48.8 ตารางวานะคะ เห็นไหมคะ มีหลักเขตชัดเจนนะคะ ท้ายแปลงก็จะชนกับ รั้วฝั่งโน้นนะคะ ลักษณะนะคะ ถ้าปลูกบ้านแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณบ้านเดียวหนึ่งหลังนะคะ นี่คือหน้าแปลง อันนี้ B2 นะคะ นี่ อันนี้ B2 ค่ะ แล้วก็ ถัดไปนี้นะคะ นี่คือ B4 โฉนดพร้อมโอนนะคะ สดผ่อนคือได้ทุกเงื่อนไขเลย อันนี้ B4 ค่ะ หลักเขตตรงนี้ ไปถึงข้างหลังนะคะ นี่มาจนถึงมุมนี้ค่ะ นี่ นะคะ ไปชนกับข้างหลังนะคะ อันนี้คือหน้าแปลง B4 นะคะ นี้เราให้ดูนะคะ ก็ไปชนกับด้านหลังนั้นเลยนะคะ นี่คือแปลงว่าง3แปลงนะคะ ที่ดินซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีค่ะ ก็มีหลายแปลงที่โอนโฉนดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายแปลง ก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ เรามีทั้ง A มีทั้ง B นะคะ อย่าง A7 A8 นะคะ เห็นไหมคะ คุณลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่แล้วนะคะ อย่าง A8 เนี่ย โอนโฉนดไปแล้ว คุณลูกค้าก็เข้ามาปลูกบ้านแล้วนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินซอยชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย88 เท่านั้นค่ะกราบขอบพระคุณ